อาเชิญครับ
ค่ะเรื่องของหนูนะคะเป็นเรื่องที่โดน หมอดูหลอกลวงค่ะหมอดูเข้ามาหลอกลวง คือ เริ่มจากเราเดินทางไปงานงานหนึ่งเป็นพิธีไหว้ครูของตำหนักหนึ่งค่ะแล้วหมอดูคนเนี้ยเขามาจัดงาน organize ให้ตำหนักนี้ตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็คือเจอกันในงานแล้วก็เหมือนมีการแลก เฟซบุ๊ก กันแค่นั้น และหลังจากนี้เขาก็เริ่มมาทักว่าอ่าเนี่ยเราเป็นอย่างนี้นะเราติดขัดแบบนี้นะจะมาดูดวงให้มาทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทักแม่น แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเราอ่ะมีเหมือนเคราะห์กรรมบางอย่างที่จะต้องแก้นะต้องไปทำพิธีที่วัดใหญ่ ที่พิษณุโลกค่ะที่พระพุทธชินราช
อืม
ค่ะ เขาก็พาเราไปทำพิธีหนูก็คือหนูไปกับแฟนนะคะก็คือหนูกับแฟนก็ไปทำพิธีที่นั่น ไปทำพิธีเสร็จแล้วก็พิธีก็ผ่านไปจบก็ไม่มีอะไรเขาก็มีการทำพิธีให้เราจริงตั้งโต๊ะบวงสรวงอะไรให้เราจริงค่ะหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเคสหนูเนี่ยเป็นเคสที่ยาก ต้องพาไปหาอาจารย์ของเขา อาจารย์ของเขาอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์คนนี้อาจารย์วอแหวนเนี่ยขอชื่อเรียกว่าอาจารย์วอแหวนนะคะเขาก็พาหนูและแฟนไปที่กำแพงเพชรค่ะเพื่อไปหาอาจารย์ของเขา อาจารย์ของเขาขอใช้ชื่อย่อว่าอาจารย์ดอเด็กนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์ของเขาก็ทักว่า หลังจากเจอกันเนี่ยเราก็มีการพูดคุยเออเหมือนว่าดูดวงว่าเราเหมือนมีอะไรที่ติดขัดในชีวิตทั้งบ้านทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราก็เออให้เราก็ให้เขาดูให้ว่าเรามีอะไรเหรอเราก็อยากให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็มีช่วงที่ติดขัดในชีวิตเราก็เชื่อเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยที่บ้านของเราที่กรุงเทพอะค่ะมีคุณไสยมีเหมือนว่ามีของไม่ดีอย่างเงี้ยมีคุณไสยมนต์ดำอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเขาจะมาแก้ให้หลังจากที่เราคุยกับเขาที่กำแพงเพชรเสร็จเราก็เดินทางกลับมาที่กรุงเทพก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะพี่หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ เขา อาจารย์วอแหวนเนี่ยกับอาจารย์ดอเด็กเนี่ยเขาก็ขึ้นมาหาเราที่กรุงเทพ แล้วก็มาทำพิธี เขาเรียกว่าพิธีอ่าเอาของดำออกจากบ้าน แล้ว เขาก็มาตามจุดต่างๆของบ้านว่าเนี่ยจุดนี้มีนะเขาก็ชี้ชี้ชี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยของมันก็ขึ้นมาจริงๆ
อืม
ก็เลยทำให้หนูเชื่อว่ามันมีของจริงๆเพราะว่าเราเดินตามเขาตลอดทุกฝีก้าว ก็คือเหมือนแบบอยู่ดีๆอย่างเงี้ยเราเปิดลิ้นชักจากลิ้นชักที่เราเคยเปิดมันไม่มีของอะไรวางอยู่แต่พอเขาเหมือนเคาะเคาะทำพิธีของนั้นก็เด้งขึ้นมาเลย ประมาณเก้าชิ้นทั้งบ้าน
มีอะไรบ้าง
ก็จะมีเป็นพวกอีเป๋อหุ่นพยนต์
อือหือ
พวกตะกรุดน้ำมันพรายค่ะ
โอ้ของแรง
หลักๆแล้วก็พวกเอ่อเหมือนเส้นผมผีอย่างเงี้ยที่เขาบอกอะค่ะ
อืม ตะปู
เป็นเทียนที่เหมือนแบบเทียนสะกดวิญญาณอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อเทียนสะกดวิญญาณ
ใช่
จัดเต็ม
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยเออเนี่ยเป็นแบบกรรมที่หนักมากเลยนะที่โดน แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกบอกหนูกับแฟนว่าทำโดยครอบครัวของแฟน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยเออเชื่อเขาว่าเออว่ะเพราะว่าเราอะปัดกวาดเช็ดถูในตู้แบบเนี้ยประจำเราไม่เคยเจอของพวกนี้แต่พอเขามา มันก็เจอเราก็เลยเชื่อ ก็ผ่านไปหลังจากนั้นเราก็เสียเงินทำพิธีในราคาที่แพงมากๆหลักแสน ทำพิธีชุดแรกก่อนเขาก็ไปทำพิธีให้เรา ก็จบกันไปหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ก็ต่างคนก็ต่างเขาก็กลับ กำแพงเพชร เราก็อยู่กรุงเทพไม่ได้มีอะไรแต่ก็คือติดต่อคุยกันไปมาเขาก็เหมือนคุยว่าเออเราเป็นยังไงเหมือนมาถามทำมาตีสนิท เหมือนให้เราอะไว้ใจเขาเชื่อใจเขามาถามว่าเออไม่ต้องคิดมากนะเดี๋ยวชีวิตก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุยกันเหมือนเป็นพี่สาวน้องสาวเลยตัวหนูกับอาจารย์วอแหวนนะคะก็คือมีเหมือนปรึกษากันว่าเออเนี่ยอยากให้ชีวิตดีขึ้นต้องทำยังไง อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าก็ต้อง ให้อาจารย์เขามาทำพิธีอีกรอบนึงที่บ้านทำพิธีบวงสรวงเนี่ยก็คือเหมือนตั้งโต๊ะบวงสรวงในบ้านของหนูที่กรุงเทพอะค่ะ ก็มาทำพิธีไปเสร็จแล้วก็มันก็ผ่านไปการทำพิธีนี้ก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรผ่านไปแล้วอาจารย์ของเขาคืออาจารย์ดอเด็กเนี่ยก็พาเราไปทำพิธีตามวัดต่างๆวัดจีนต่างๆการทำพิธีก็ผ่านไปก็ไม่ได้มีอะไรหลังจากนั้นก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นก็คุยกันมากขึ้นไว้ใจกันมากขึ้นก็มีไปมาหาสู่กันทางหนูก็ไปหาพวกเขาที่กำแพงเพชรบ้างทางเขาก็มาหาหาหนูมาทำพิธีที่กรุงเทพก็ผ่านไปไม่มีอะไร เรื่องเกิด พอเรื่องเขาเริ่มเริ่มฉ้อโกงหนูเนี่ยอาจารย์วอแหวนเริ่มฉ้อโกง มาตอนไหนหนูไม่รู้แต่หนูมาจับได้ช่วงเดือนมกรา ปีหกแปด คือ หลังจากที่เราแยกย้ายกันและไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มีการทำพิธีอะไรแล้ว อาจารย์วอแหวนบอกว่าหนูกับแฟนเนี่ยยังโดนของนะเป็นของชิ้นใหม่ ที่โดนทำขึ้นมาใหม่เพราะคนที่ทำคนเก่าเนี่ยเขารู้แล้วว่าของเขาโดนถอนเขาเลยทำมาใหม่ เพราะฉะนั้นต้องแก้
แก้อีกแล้ว
แก้อีกค่ะ
อืม
ก็คืออาจารย์วอแหวนเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาให้อาจารย์ของเขาดูให้อาจารย์ของเขาที่อ้างเนี่ย อีกท่านหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อืม
ก็คือ อยู่โอ๊ยขอโทษค่ะอยู่ที่สุโขทัยทีนี้เขาก็อ้างชื่ออาจารย์คนนี้ขึ้นมา อาจารย์ผู้หญิง ชื่ออาจารย์แม่แขกเขาก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์แม่แขกทักว่าหนูกับแฟนเนี่ยโดนของหนักมากของเขมร
อืม
ทำโดยหมอประกำช้างซึ่งตอนนั้นหนูก็ตกใจแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าอะไรคือหมอประกำช้างไม่เคยรู้จักมาก่อนรู้แต่ว่ามันน่ากลัวเขาก็คือพูดพูดหลอนประสาทเราให้เรากลัวว่าเนี่ยเธอต้องรีบแก้นะถ้าไม่รีบแก้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถึงชีวิตได้ครอบครัวจะแบบชิบหายวิบัติจะเกิดเหตุไม่ดีกับครอบครัวเขาก็เริ่ม เริ่มหลอกว่าอะ ตอนแรกก่อนเริ่มหลอกว่าเนี่ย ถ้าอยากชีวิตดีขึ้นรวยขึ้นปังขึ้นให้ซื้อทองคำแท่งให้เขาสองแท่งเพื่อให้เขาไปทำพิธี แล้วก็ให้ซื้อทองอีกสองสลึงเป็นจี้นักษัตรอ่าตามปีเกิดของหนูกับแฟนค่ะอีกคนละชิ้นก็คือรวมเป็นทองสองบาทกับอีกสองสลึงแล้วก็เอาเงินเนี่ยเงินสดเราโอนเงินให้เขา น่าจะประมาณสองสามหมื่นนะคะเพื่อไปเข้าพิธีเขาหลอกว่าเป็นการพิธีเสกเงินเสกทองเพื่อ หลังจากเสกแล้วเนี่ยเราจะมีโชคมีลาภจะต่อเงินต่อทองให้เราแบบธุรกิจดีขึ้นการงานดีขึ้น เราก็เชื่อเพราะที่ผ่านมาเขาก็เหมือนทำให้เราเชื่อมาตลอดว่า เขาก็ทำพิธีให้เราจริงๆก็พิธีนี้ก็ผ่านไปผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่ง ทีนี้หนูบอกว่าอ้าวแล้วเงินกับทองเนี่ยเสร็จหรือยังคะที่อาจารย์เอาไปเสกอาจารย์วอแหวนเอาไปเสกเขาก็บอกว่ายังไม่เสร็จ อาจารย์อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ชื่ออาจารย์แม่แขกเนี่ยเพิ่งบอกอาจารย์ว่าเธอสองคนโดนคุณไสยที่หนักมากจากหมอประกำช้างจากเป็นของเขมรที่น่ากลัวมาก ต้องแก้โดยด่วนหนูก็ถามว่าอาจารย์หนูไม่ได้มีเงินเยอะนะคะแบบนี้หนูต้องทำยังไงใช้เงินเยอะไหมเขาก็บอกไม่เยอะ หลังจากนั้น เขาก็เริ่มให้หนูโอนเงินเลยค่ะเริ่มมาตอนแรกเขาบอกว่าเนี่ยในการทำพิธีเนี่ยต้องใช้ของแบบ เงินปากผีของแบบเหมือนของอาถรรพ์ต่างๆเขาต้องจ้างกู้ภัยไปเก็บเขาก็มาเบิกก่อน ขอค่าจ้างกู้ภัยซึ่งหนูมีสลิปโอนเงินชัดเจนค่ะพี่เอกก็คือเราก็โอนไปโดยไม่ได้คิดอะไรหลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มเข้าแล้วว่าเนี่ยจะต้องมีเครื่องบวงสรวงในการทำพิธีแล้วเขาก็โกหกว่าคนของอาจารย์แม่แขกเนี่ยกำลังไปแก้ของที่ สุรินทร์หรือเปล่าที่สุรินทร์ใช่ค่ะที่สุรินทร์ เขาก็คือโกหกแล้วว่าเนี่ยจะต้องซื้อของบวงสรวงหมดประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วก็ ต้องเช่าช้างเช่าม้าเช่าโอ่งเช่าเงินในการทำพิธีนี้ ก็คือสี่ห้าหมื่นใช้สองชุดค่ะเพราะพวกหนูมีสองคนกับแฟน ก็คือสองชุดก็รวมกันก็เกือบเกือบแสน เขาก็มาเอาไปเรื่อยๆทีละทีละรายการอย่างเช่นเช่าช้างอ่าเท่านี้หมื่นสองหมื่นเครื่องบวงสรวงสามหมื่นห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆจนสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าผ่านไปสามวันเนี่ยพิธีเสร็จแล้วนะพวกเธอสองคนไม่โดนของแล้ว รอดแล้วก็คือเราก็คิดว่าเออโล่งแล้วไม่น่าจะมีอะไรเราคิดว่าเออเรายังคิดในใจว่าทำไมอาจารย์ใจดีจังเลยแล้วเขาบอกเสมอว่าเขาไม่เอาค่าตัวสักบาทค่าครูก็ไม่เอาเขาอยากช่วยเขาสงสารพวกหนู
ครับ
หนูก็เลยเออเห็นว่าเออเขาน่าจะเป็นคนดีแล้วก่อนหน้าเนี้ยหนูนับถือเขาเหมือนพี่สาวเลยนะคะ คือเวลาเขามากรุงเทพเนี่ยเราจะดูแลเขาเป็นอย่างดี เขากับอาจารย์เขาแล้วก็ผู้ติดตามท่านหนึ่งเนี่ยเราจะดูแลเขาอย่างดีมากพาเขาไปกินอาหารที่ดีก็คือดูแลเขาอย่างดีคือเคารพและดูแลอย่างดีมีซื้อของฝากให้กันแบบเนี้ยค่ะ ก็คือเหมือนไปมาหาสู่เหมือนคนที่หวังดีต่อกันเราไม่ได้คิดว่าเขาคิดร้ายเพราะเราก็เชื่อว่าเออเขาน่าจะหวังดีกับเราจริงแหละเพราะชีวิตเราแย่อยู่แล้วคงไม่น่าจะมีอะไรที่แย่ไปกว่านี้ แต่มันไม่ใช่พี่สุดท้ายหนูก็บอกว่าเอออาจารย์เนี่ยพิธีถอนของก็เสร็จไปแล้ว แล้วเงินกับทองหนูล่ะเมื่อไหร่จะได้คืนเขาก็บอกยังไม่เสร็จยังไม่ได้มันยังไม่ครบพิธี ผ่านไปผ่านมาสักพักหนึ่งแฟนหนูก็เริ่มเอะใจว่ามันแปลกๆเขาก็เลยค้นหาคำว่า บ้านปู่คำปู่จันทร์
อืม
ค่ะบ้านปู่คำปู่จันทร์ศรีสัชนาลัยแฟนหนูก็เลยค้นหา ปู่คำปู่จันทร์เป็นใครปู่คำปู่จันทร์เป็น เหมือน ฆราวาสผู้เรืองเวทมีฤทธิ์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วก็คือปู่คำเนี่ยเป็นคุณปู่ของแม่แขกปู่จันเป็นคุณพ่อของอาจารย์แม่แขกค่ะ ซึ่งอาจารย์แม่แขกเนี่ยเขาไม่ได้มีวิชาอะไรค่ะก็คือเขาเป็นลูกหลานเฉยๆแล้วก็เขาเปิดบ้านเพื่อให้คนในแถวนั้นน่ะ แถวศรีสัชนาลัยเนี่ยมากราบไหว้ปู่คำปู่จัน ทีนี้หนูก็เลย search หาเบอร์ในเน็ต ว่าอยากติดต่อแม่แขกจังเลยว่าพิธีหนูไปถึงไหนแล้วสรุปหนูโดนของเนี่ยแก้แล้วใช่ไหมแล้วเงินกับทองหนูจะได้เมื่อไหร่
อืม
ก็เลยโทรไป แฟนหนูก็โทรไปหาอาจารย์แม่แขกอาจารย์แม่แขกบอกว่ารับครั้งแรกฮัลโหลหนูชื่อจุดๆๆนะคะที่ทำพิธีกับกับอาจารย์แม่ หนูเป็นใครเราไม่รู้จักพวกหนูนะอาจารย์แม่พูดแบบนี้ หนูก็เลยอึ้ง ทีนี้ก็เลยเริ่มแบบตั้งสติว่าและที่ผ่านมาคืออะไรอาจารย์แม่แขกก็บอกว่าพวกเธออะโดนหลอกแล้วแหละอืมคนอาจารย์วอแหวนเนี่ยรู้จักกับอาจารย์แม่แขกจริงเคยมาที่ตำหนักเขาจริงแต่เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วและก็ไม่ได้มาอีกเลยไม่ได้มีการติดต่ออีกเลย หนูก็ช็อกเลยพี่เพราะว่าเงินที่หนูทำไปทั้งหมดอะ คือไม่มีพิธีอยู่จริง ไม่มีใครไม่มีใครได้ ได้รับเงินส่วนนี้ด้วยคือเขาเก็บหมดอะ แล้วก็หลอกไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยโทรไปหาอาจารย์เขา ที่ชื่ออาจารย์ดอเด็กที่กำแพงเพชรบอกว่าอาจารย์คะอาจารย์รู้เรื่องไหมอาจารย์วอแหวนเนี่ยหลอกพวกหนูแบบนี้ เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง อย่างเงี้ยค่ะพวกหนูก็เลยคิดว่าเราจะเอายังไงกันดีเราโดนหลอกแล้วเราก็เลยโทรไปหาเขาว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมถึงแบบ มาหลอกกันแบบนี้ว่าเออเราไว้ใจคุณมากๆเราแบบเชื่อใจคิดว่าคุณอ่ะจะมาช่วยเหลือเราคิดว่าเออเนี่ยเราจะผ่านเรื่องร้ายๆไปเพราะเขามาช่วยเหลือ สุดท้ายเขาก็รับสารภาพว่าเขาเป็นคนทำเขาเป็นคนหลอก
ได้ได้แจ้งความไหมฮะ
เอารวมทั้งหมดเลยตามข้อเท็จจริง
รวมทั้งหมดที่ทำพิธีกับอาจารย์ของเขาและตัวเขาอะ
อ่า
ประมาณเกือบเจ็ดล้านค่ะเจ็ดล้านบาท
ร้อยกว่าครั้งใช่ไหมในการทำพิธีประมาณถึงร้อยเกือบเกือบร้อย
ไม่ถึงค่ะ
เกือบเกือบร้อย
ทำพิธีครั้งนึงกี่บาทประมาณ
ทำพิธีครั้งหนึ่งก็คือหลักหลายหมื่นถึงหลายแสนบาท
สำสำหรับกรณีของน้องผู้เสียหายนะครับเนื่องจากน้องเนี่ยมีการแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนไว้แล้วในคดีฉ้อโกง อันนี้ในเรื่องคดีฉ้อโกงเนี่ยไม่ไม่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวประสานทางท่านผู้กำกับสน.พระโขนงไปฝากทางพนักงานสอบสวนแล้วก็ท่านผู้กำกับนะครับช่วยตามเรื่องนี้ให้หน่อยเพราะว่า ลักษณะพฤติการเนี่ยเป็นเป็นภัยสังคมนะครับถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้จริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นภัยสังคมในรูปแบบหนึ่งนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอ้สิ่งที่น้องเขาพูดเนี่ยมันเป็น เรื่องของไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำต่างๆเนี่ยมันเป็นอวิชชาก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับบางคนก็มีความเชื่อเรื่องนั้นเขาก็เชื่อจริงๆนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องเนี้ยปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่ที่มีที่เราเจอเนี่ยมิจฉาชีพทั้งนั้น ต้องต้องฝากบอกเลยนะครับว่าคือผมเองเนี่ยทำเรื่องนี้มานาน มันก็เคยมีบางครั้งที่เราไปเจอเหตุการณ์ที่คนมาร้องเรียนแล้วเราก็ดูแล้วไปเจอแล้วเนี่ยมันก็หาคำตอบไม่ได้แต่น้อยมากคือสิบเคสเนี่ยเก้าเคสคือมิจฉาชีพจะมีสักอันหนึ่งที่ที่มันเกิดข้อสงสัยนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อ คนเรามีความทุกข์ครับเราต้องมีสติอยู่กับตัวเองให้มาก นะครับมีสติอยู่กับตัวเองให้มากอย่าเชื่อเพียงเพราะว่าใครบอกให้เชื่อว่าเราโดนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราตั้งสติอย่างที่คนยิ่งถ้าเกิดเป็นชาวพุทธเราอะครับจะบอกว่าให้ให้มีสมาธิมีสติอยู่กับตัวเองนะครับให้นึกถึง พระรัตนตรัยอะนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง นะครับว่าให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ที่ตัวเรามีอย่าไปเชื่อเพียงเพราะเขาพูดให้เราเชื่อ อันเนี้ยเข้าใจแหละว่าอาจจะด้วยวิธีการคือเขามาถึงปุ๊บเคาะตรงนั้นก็เจอ คุณไสยเคาะตรงนั้นก็เจอหุ่นพยนต์เคาะตรงนั้นก็เจอตุ๊กตาเคาะตรงนั้นก็เจอ ตะปูตอกฝาโลงก็ทำให้เราเชื่อนะครับแต่ว่า สิ่งเหล่านี้ในปัจจุบันเนี่ยมันแทบไม่มีอยู่แล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวก็ตามเรื่องคดีความไปก่อนนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องพิธีคุณไสยมนต์ดำก็เข้าใจว่าไปหาวัดแล้วพระท่านก็รดน้ำมนต์แล้วเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมคือพอเราเรายึดมั่นเราอยู่กับตัวเองเนี่ยเรามีสติเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแก้ไขได้นะครับแล้วก็เนี่ยผมผมเห็นพิธีอยากให้ให้พวกเราได้ดู ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของของความเชื่อเนี่ยฟังนะอ่ะ เนี่ย เขาบอกกระดาษเนี่ยติดมาจากใช้กระจกอะไรวะ กระจกเหลี่ยมๆอะไรเนี่ยเดี๋ยวฟังเดี๋ยวเขาพูด
ไฟแสงจากกระจกมากระทบจนเป็น ไฟไหม้ ชื่อ ที่เราได้ทอดถอนนะคะ
เขาก็เอากระจกมาวางข้างบนแล้วเขาบอกเห็นบอกเนี่ยแบบพลังของเขาเนี่ยมันทำให้แบบกระดาษชื่อไหม้อะไรเงี้ยเออมันก็เป็นวิธีหนึ่งในการทำสร้างความเชื่อนะครับแต่จริงๆแล้วก็ผมคิดว่าเอาธูปทิ่มมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไฟ ไหม้
คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็ก็ฝากบอกพี่น้องประชาชนเรื่องเหล่านี้ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็ ผู้เสียหายเองก็บอกว่ามีเหยื่ออีกหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เสียหายในเรื่องนี้ก็มาแจ้งได้นะครับเดี๋ยวจะได้ช่วยกันแล้วก็ต้องขจัดคนเหล่านี้ออกจากสังคม